อ่าน้ำต้นนะครับ
สวัสดีครับ ผมยอดมงคล P.O.K. BC หรือป๊อปเพชรแก้วครับ
ครับวันนี้ชกพิกาด
ร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ครับ
มาสอบเกินไป
จุดห้าครับ
ซ้อมอยู่ไหนครับ
ป๊อปเพชรแก้วครับ
รวมๆแล้วกี่วัน
เดือนละกว่าครับ
เดือนกว่าๆนะครับ วันนี้เราต้องเจอกับ
เพชรวีศักดิ์ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
เราเห็นเนื้อตาเนื้อตัวรูปร่างแล้วเป็นไงวันนี้
สูงยาวเลยครับ
สูงยาวแล้ววางเกมวางแผนไงดี
ก็วัดฝีมือเรื่อยๆครับ
เออล่าสุดเราชกที่ไหนมาครับ
ชกที่นี่ครับผม
เป็นไงวันนั้น
ชนะแตกบินลาดินครับ
เออ วันนั้นไปทำอะไรเขาแตกอะ
ฟันศอกครับ
ฟันศอกวันนี้มีไหม
มีครับ
มีอะไรเสริมมาไหม
มีทุกลูกครับ
มีทุกลูกนะ กลับมาชกได้กี่ไฟต์แล้วเนี่ยรอบนี้
สี่ครับผม
เป็นไงผลงาน
ชนะสามแพ้หนึ่งครับ
โอ้ความมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
อ่ะ อายุไหนแล้วครับ
ยี่สิบปีครับ
คนจังหวัด
ชุมพรครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่
ห้าสิบเก้าหกสิบครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
ฝีมือครบเครื่องครับ
ซ้ายหรือขวาครับ
มือขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ
เราชกมวยมารวมๆกี่ไฟต์แล้วเนี่ย
ห้าสิบกว่าๆ
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับ
ก็วันนี้ฝากเชียร์ย่ำคนนะครับ วันนี้เต็มที่แน่นอนครับผม
ขอบคุณครับตามตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมเพชรทวีศักดิ์แสงมรกตครับ
วันนี้ชกพิกาด
วันนี้ร้อยยี่สิบสามครับ
เออ เป็นไงมาสอบครั้งแรก
ก็พอดีครับ
พอดีเลยน้ำหนักนี้สบายไหม
สบายครับ
ปกติเราชกเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยยี่สิบครับ
เออ วันนี้ปล่อยมาหน่อยนะ เจอใครครับ
ครับ ยอดมงคลครับ
เคยเจอกันไหม
ยังครับ
ไม่เคยเจอนะ เห็นรูปร่างแล้วเป็นไง
ครับ ก็สูสีครับ
เออ สูสีเราก็ได้ลอยหน่อย แต่เขามีอะไรน่ากลัวบ้างดูมาแล้ว
ครับ ก็มีแข้งมีศอกครับ
เออ ก็มีลูกหนักนะ
ครับ
แล้วเราได้ซ้อมมากี่วันเนี่ยทั้งหมดเลย
ก็ประมาณเกือบเดือนครับ
เกือบเดือนนะซ้อมอยู่ที่
ครับ แสงมรกตครับ
ตอนนี้ครูบ้างผู้ซ้อมมีใครบ้างครับ
ก็มีพวกพี่เพชรพญาไทแล้วก็พี่ๆในค่ายครับ
อืม แล้วน้ำหนักนี้เราต้องคุมมากี่โลเนี่ย
ประมาณสามโลครับ
โอ้ ก็ถือว่ายังไม่มีปัญหายังสบาย
ครับ
ร้อยยี่สิบยังทำได้
ได้ครับ
วันนี้ยี่สามนี่เราได้เคยชกมาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
เออ เคยชกใหญ่สุดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
โอ้โห หนักใจไหมเนี่ย แรงปะทะ
ก็ไม่ครับ
ไม่เหรอทำไมอ่ะ
ก็ซ้อมมาดีเหมือนกันครับ
เออก็ถ้าไวกว่าก็ไม่มีปัญหาเนาะนะล่าสุดชกที่ไหนครับ
ครับ ที่นี่ครับ
เป็นไงวันนั้น
วันนั้นชนะคะแนนรุ่งราวีครับ
เออ เป็นไงเราความมั่นใจกลับมากี่เปอร์เซ็นต์ละ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
นะครับ อายุไหนแล้วครับ
อายุสิบเจ็ดปีแล้วครับ
คนจังหวัด
ชัยภูมิครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่
ห้าเก้าครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
ฝีมือครับ
ซ้ายหรือขวาครับ
ซ้ายครับ
สูงร้อย
เจ็ดสิบห้าครับ
เราชกมวยมารวมๆกี่ไฟต์แล้วเนี่ย
ประมาณเจ็ดสิบไฟต์ครับ
โอ้ ฝากคุณน้องให้เชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมครับ วันนี้ผมจะเอาชัยชนะลงไม้ได้ครับ
ครับผมขอบคุณครับ